อาจารย์สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับอาจารย์
วันนี้ที่ชินมายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้ตามพระบรมราโชบายอำเภอบางระจันมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเราทำรูปแบบของการเกษตรแบบผสมผสานนะครับ มีการปลูกพืชผักนะครับ มีการทำนาข้าวเลี้ยงสัตว์ โดยเน้นรูปแบบของเกษตรปลอดภัย
อาจารย์ครับหลักการเบื้องต้นของการตลาดมีอะไรบ้างครับ
หลักการเบื้องต้นของการตลาด นะครับครูจะอธิบายให้ฟังว่าการตลาดเริ่มต้นจากกระบวนการผลิตสินค้าหรือบริการ แต่เราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าของเราเป็นใคร สินค้าของเราคืออะไรนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย และกลยุทธ์ทางการตลาดที่สามารถจะปรับปรุงให้เหมาะสมกับลูกค้าหรือผู้บริโภคของเราได้
อาจารย์ครับบ้านผมทำเกษตรอย่างเงี้ยคือผมจะทำยังไงให้สินค้าเกษตรที่บ้านผมอะมีรายได้มากขึ้นอะมีราคามากขึ้นนะครับ
ก่อนอื่นนะครับครูจะขอบอกชินก่อนว่า รูปแบบของสินค้าแต่ละรูปแบบนั้นมันไม่เหมือนกันนะครับ สินค้าเกษตรต่างจากสินค้าอื่นนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้หลักก่อนว่าในเรื่องของรูปแบบการทำการตลาดนั้น เราต้องมีหลักเขาเรียกว่าอรรถประโยชน์จากการทำการตลาด 4 ด้านด้วยกันนะครับ นั่นคืออะไรบ้างครับ รูปแบบ เวลาสถานที่ และก็ความเป็นเจ้าของชินเป็นนักศึกษาสาขาวิชาการตลาด ชินก็น่าจะรู้ความหมายของตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของสินค้าการเกษตรเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดที่ว่าสินค้าบางชนิดนะครับ มันเป็นการเน่าเสียได้ง่ายนะครับ แต่ว่าก็จะมี ช่องทางนะครับในเรื่องของการแปรรูปและการเพิ่มมูลค่านะครับ ที่ศูนย์การศึกษาแห่งนี้ อย่างเช่นเห็ดที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นโรงเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ซึ่งเห็ดเนี่ยนะครับก็จะสามารถขายได้สดเลย ส่วนหนึ่งถ้าเหลือจากการจำหน่ายในทางการตลาดของเรานั้นนะครับ เราก็จะทำการเพิ่มมูลค่าทางการตลาดด้วยการนำไปแปรรูป นั่นคือไปทำเห็ดหยองกับข้าวเกรียบเห็ดนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าทางการตลาด ซึ่งเราก็จะมีกระบวนการในเรื่องของการจัดจำหน่ายแพ็กเกจอะไรต่างๆ เหล่านั้น การสร้างตราสินค้า เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเราต่อไปครับ
สวัสดีครับอันนี้คือโรงเลี้ยงไส้เดือนนะครับซึ่งเราจะมีอยู่ไส้เดือนอยู่ 2,000 คือ 1,000 AF คือนะฮะคือ Africa Nightcrawler และพันธุ์ Tiger Eisenia Tiger Worm นะฮะที่เราเลี้ยงอยู่ตอนนี้มีอยู่ 2,000 ซึ่งขยายพันธุ์ได้ดี เราก็มีอุณหภูมิทั้งหมด ประมาณ 38 ประมาณรอบๆนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์การเลี้ยงหลาย ๆ อย่างนะฮะแต่ที่พูดในวันนี้คือเรามีโคนเห็ดหรือ เรียกว่าก้านเห็ดที่เราทิ้งแล้ว เราไม่นำไปทิ้งนะฮะเรามาทำให้เป็นประโยชน์จากเห็ดโรงเห็ดใกล้ๆนี่นะฮะเรามาใส่ให้ไส้เดือน ซึ่งตัวนี้เป็นโปรตีนชั้นดีนะฮะพูดง่ายๆเชื้อไส้เดือนเขาเรียกตัวไส้เดือนจะขยายพันธุ์ดี เพราะมันเป็นโปรตีนนะฮะวิธีการเลี้ยงหรือวิธีการใส่ซึ่งจะขยายพันธุ์ให้ไส้เดือนมีจำนวนมากขึ้นนะฮะเราแหวกตรงกลางแบบนี้นะครับให้เป็นร่องกลางนะฮะหรือเป็นรูตรงกลางแบบนี้นะครับเรานำโคนเห็ดนี่ก็เรียกโคนเห็ดที่เราตัดแต่งเรียบร้อย ที่เราทิ้งเอามาใส่ตรงนี้นะฮะ หนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำมือนะฮะพอใส่เสร็จเราก็จะกลบแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะก็จะมีไส้เดือนมากเลยเห็นไหมนะครับถ้าเราจะให้มันกินเลยเราก็มาปิดให้มันแสงมืดเราก็สามารถเข้ามันจะกินได้ดีนะฮะปกติ1กระมังจะมีน้ำหนักอยู่ที่250 กรัมนะฮะแต่เราสามารถใส่โคนเห็ดเข้าไปเนี้ยเพิ่มเป็น300ถึง400นะฮะส่วนใหญ่จะเพิ่มเป็นการขยายพันธุ์นะฮะเราจะเอาไปตกเบ็ดเฟชชิ่งหรือจะเอาไปพูดง่ายๆให้ปลากินหรือเอาไปทำอะไรบางชนิดตัวนี้สามารถได้ดีนะครับ
อย่าลืมนะครับว่าการตลาดเนี่ยไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีรูปแบบของการตลาดที่หลากหลายอีกมากที่เราจะต้องนำไปประยุกต์ใช้นะครับจริงๆแล้วนะครับรูปแบบต่อไปในเรื่องของสินค้าเนี่ยก็จะมีการในเรื่องของการแปรรูปนะครับการสร้างแพ็กเกจนะครับการสร้างในเรื่องของตราผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้ทางการตลาดและเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเพื่อนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางการตลาด อย่าลืมนะถ้าชินมีเพื่อนมีพี่มีน้องญาติญาติสนใจที่จะเรียนสาขาการตลาดให้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีของเรานะครับคณะวิทยาการจัดการ
ราชภัฏเทพสตรี ครับผม ครับขอขอบพระคุณอาจารย์นะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรนะครับเพื่อที่ผมจะนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดมีมูลค่าสินค้ามากยิ่งขึ้นครับขอขอบพระคุณครับ